ไปค่ะ คุณชม ชุดแดงมากวันเนี้ย ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Kowloon restaurant นะคะ เป็นไงบ้าง
นัวดิ
เหรอ
มื้อนี้ก็คือเต็ม10ให้ 9.5 เลยค่ะ ถูกปากมากรสชาติคนไทยมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ Kennedy Town แล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำการบ้านมา ก็ค่อนข้างที่จะสับสนนิดนึงเนาะแบบ มัทฉะลาเต้นะคะ เอาอีกแล้วเดินมาได้แป๊บเดียวฝนตกแล้วค่ะ
อีกแล้วนะคะทุกคน
อีกแล้ว Shopping day ค่ะ เจอกันที่สนามบินนะคะทุกคน เอาไว้เดี๋ยวพวกเรากลับมาใหม่นะคะ อรุณสวัสดิ์ from ฮ่องกงค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้คือวิวอะไรอะวิวป่าไม้เหรอ ดูตึกเขาดิ Good morning from ฮ่องกงค่ะ อุ๊ย วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันที่3นะคะ ที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในฮ่องกงนะคะ แผนวันนี้คร่าวๆก็ว่าจะออกไปหานั่งคาเฟ่นะคะ วันสองวันที่ผ่านมาก็คือเดินเยอะมากอะวันนี้อยากจะขอแบบชิลๆนั่งๆแบบปล่อยกายปล่อยใจแบบไปเรื่อยไปเปื่อยเนาะใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะ
เออ
ถูกต้อง
วันนี้เรามากับกุหลาบนะคะ
ใช่ค่ะ
สาวงามแห่งหอบุพชาตินะคะ เดี๋ยวขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะคะ เจอกันอีกทีก็คือข้างนอกเลยนะคะคร่าวๆก็คือจะไป Kennedy Town แล้วก็ไปหา Shopping เนาะ แล้วเจอกันค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางออกมาจากโรงแรมแล้วเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยง 10 นาทีนะคะ เราได้ทำการเช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ หิวข้าวมาก อันนี้เป็นมื้อแรกมื้อเช้านะ ก็ว่าจะออกไปหาอะไรสุ่มทานข้างนอกนะคะ เจออะไรก็จะทานเลยค่ะ ไปค่ะ คุณชม ชุดแดงมากวันเนี้ย
ใครเอาหมาฝรั่งมาแปะตามเสาอะ
ชี turn right โอเค ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Kowloon restaurant นะคะ แล้วเราก็เพิ่งซื้อทาร์ตไข่เนี่ย ไหน ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปชิมกันข้างในนะคะ ของกินเยอะมากอะร้านนี้ที่เข้ามาก็เพราะว่าเห็นคนฮ่องกงต่อคิวกันเยอะมาก ก็เลยมาลองกิน คน local ทานกันเยอะมากค่ะ คิวยาวมาก มื้อเช้ามื้อเที่ยงรวบอยู่ในมื้อเดียวกันนะคะ
เปิดตอบรับรถหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ชนค่ะ
อาไข่
พี่ซีชนค่ะทานเลยปะหรือว่ายัง
ตั้งเอง
โอเค
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนั้นเหรอขนมปังเร็วพี่หน่อย
ขนมปัง เชียร์ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก ลองดูซิว่ามันต่างอะไรกับ KFC
ใช่ กินดูดิ12เหรียญเท่าไหร่วะ60แรงมากคุณน้า เป็นไงบ้าง
นัวดี
เหรอ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็น KFC ที่เรากินที่ไทยอ่ะมันจะแข็งๆกว่านี้ อันนี้มันดูนิ่มๆละมุนลองดูลองดู
อ่า อ๋อ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
นี่แบบไข่ขาวด้วย อืม ดูเมนูก่อนดีกว่า
มันไม่ร้อนนะ
มาลองชิมว่าจะเหมือนใน KFC บ้านเราหรือเปล่า เราอยากกินอ่ะ อันนี้
แกร้านเนี้ยก็คือคนเยอะมาก เราก็คือมากินตามชาวฮ่องกงแล้วดูดิข้างหลังอะเต็มไปเลยอะดูดิ คนเยอะมาก
มีหนูก็มี
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่าร้านนี้จะเลิศจะเด็ดไหม
แพงกว่านะ
โอ้โห เรามาตามร้าน local เลยนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ทำการบ้านมาหรอก แต่ว่าเราเห็นเขาอะ
อ๋อเส้นมันเป็นแบบ
ต่อคิวกันเยอะ เราก็เลยขอคิวเข้ามากิน อาหารตกอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นจานละ70 80 90นะคะ น่า eat ทุกจานเลยเดี๋ยวเราขอตัวไปทานกันก่อนนะคะ
อร่อยมาก อันนี้ไทยแลนด์
อืม ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรตติ้งคะแนนกันนะคะ มื้อนี้ก็คือเต็ม10ให้ 9.5 เลยค่ะ ถูกปากมาก รสชาติคนไทยมาก แล้วก็portion ที่เนี่ยใหญ่มาก พี่ให้เท่าไหร่ ให้ติดลบค่ะ เพราะว่าคนนี้สั่งมาเป็นผัดมาม่าเด็ก
จืดมาก
จืดมากเติมเกลือแล้วก็คือยังจืดอยู่
จืดมาก
ในเรื่องก็คือดูดีเนาะ
ใช่
ดูเป็นแบบเผ็ดๆเค็มๆอย่างเงี้ย
ใช่มันดูแบบเปรี้ยวหวานเค็มอะไรประมาณเนี้ย
แต่ก็
แต่ออกมาจืด
มันเป็นอาหารเด็กเลยอะแต่คนอื่นอร่อยหมดเลยนะ และอีกอย่างที่จะบอกนะคะ ว่าอย่าไปหาเชื่อรีวิวเยอะแยะมากมายค่ะ เพราะว่าเราก็ไปตามร้านอาหารรีวิวอะหลายร้านแล้ว รสชาติก็คือซื่อๆบะแซบเลยอย่างร้านเนี้ยที่เราเดินมาเนี่ยแล้วเห็นคนฮ่องกงเขาต่อคิวเข้าเนี่ย อร่อยจริงค่ะ คน local เยอะมากดูดิ มาค่ะ เดี๋ยวขึ้นร้านให้นะคะ ไปค่ะ พูดเนาะ
ลงผิดป้ายนะคะเมื่อกี้
ปิดป้ายอ่ะ
ตัวนำทีมเวอร์
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Kenady Town แล้วนะคะ
เย
แต่ว่าเราไม่ได้ทำการบ้านมา
้
ก็ค่อนข้างที่จะสับสนนิดนึงเนาะแบบออกประตูไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็มั่วก็ซั่วเอาอ่ะ
ใช่
สนุกดีเหมือนกันนะนี้แต่อาจจะเที่ยวได้ไม่เยอะ
มาแบบมั่วๆซั่วๆเนาะ จากที่ plan ไว้ก็คือจะเที่ยวหลายที่เนาะ
เออ
ไม่กี่ที่ก็พอค่ะ
จบ
ไปกันค่ะ
ถ่ายตรงนี้ก่อนมาเถอะ
ไป
แกล้งเผลอไปเลย
ทุกคนค่ะ วันนี้เราเจอแดดกันแล้วนะคะ ส่วนนี้มุมนี้สาวๆกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ด้านหลังค่ะ อากาศดีมากวันนี้ It's very nice weather นะคะ เจอกันที่อาราบิก้าค่ะ เรากำลังเดินเลียบทะเลนะคะ ไปร้านคาเฟ่นะคะ ยังหาไม่เจอเลยอ่ะ เดินอีกนิดชะแฟนถึงแล้วค่ะ ร้านดังนะคะ โหเขาถ่ายรูปกันตรงนี้จะบอกเนี่ย มาดูตรงจุดถ่ายรูปกันดิ เห็นเขายืนกันปะ เนี่ยเขายืนถ่ายตรงเนี้ยแล้วก็สาดไปตรงเนี้ย นี่ไงเปอร์เซ็นต์ คุณชม เธอถ่ายตรงนี้ก็สวย เป็นไงบ้างคะ หรอ นั่งค่ะ ใช่ ชนแก้ว อันนี้ก็ถูกใจอยู่นะ แต่ว่าจืดไป จืด เหมือนกันดิใช่ปะ มัทฉะลาเต้นะคะ
อยากถ่ายตรงเนี้ย
ไป รสชาติได้มาก แสงดีด้วย ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากคาเฟ่อาราบิก้าแล้วนะคะ coffee ก็อร่อยมาก แต่ก็คือราคาแพงมากเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขอไป นั่นไงป้ายรถแทมแต่ไม่รู้ว่ามันจะไปลงไหนนะ แต่ว่าขอขึ้นไปแล้วก่อน เนาะ เป็น city tour เมืองนะคะ วันนี้ ไปกันค่ะ อากาศดีมากจ้าวันนี้
นั่งรอ ดูว่า
ไปแล้ว มันไปไหนกันอะ นั่นน่ะดิ ตอนนี้เราขึ้นรถไฟฟ้าแล้วนะคะ รถใต้ดินนะคะ MTR แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่เซ็นทรัลกันนะคะ เจอกันค่ะ
เป็นภาพ
ออกมาจากเซ็นทรัลแล้วค่ะ
ยืม subscriber หน่อยนะคุณเจน
สวยมากอะ เมืองแบบไม่เคยตะไม่เคยหลับไหลเวอร์ feel นั้นอะ
ไป
ตอนนี้ก็คือแยกกับคุณเจน
เซ็นทรัล ใช่ ไปกันค่ะ โอ้ยเหนื่อยมากเดินขึ้นเนี่ย ตอนนี้เราแวะที่ชานมไข่มุกอีกแล้วนะคะ น่าอีทมากๆ27 เหรียญค่ะ วันนี้แก้วที่2ของวันแล้วนะคะทุกคน ใช่ เมื่อกี้กินมาต้อง60กว่าด้วย ไปกันค่ะ go go ไม่รู้นะว่าไปไหนก็คือเดินไปก่อนนะคะ เพราะว่าหลงทางกันอยู่ เห็นอะไรก็แวะแวะไปก่อน ไปค่ะ ไอสิ่งก่อสร้างจะตกใส่หัวปะ สรุปก็คือเดินวนไปวนมานะคะ ไม่เจอค่ะ กลับไปจุดเริ่มต้นค่ะทุกคน และสมมติถ้าเรามาแบบพี่สาวคนข้างหน้าก็คือหอบกระเป๋าเดินลากเนี่ยก็คือจะเหนื่อยเอาอยู่นะ อันนี้เป็นมัมมี่นะคะ เดี๋ยวเรามาสั่งกันดีกว่าค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแมมมี่แล้วนะคะ
มันนี่
อันนี้ก็คือเป็น wishlist ที่เราอยากจะทานด้วยนะคะ original ค่ะ เป็นวาฟเฟิลฮ่องกง 20 เหรียญค่ะ 100 บาท ตัวเองเราได้กันแล้วนะคะ วาฟเฟิลค่ะทุกคน
หาเจอแล้วนะคะร้าน
ใช่ ได้ทานแล้วนะคะ
wishlist เรียบร้อย
ใช่
ของถึงตรงนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวขอจิ้มหน่อยนะ
แต่
พระรามเก้า
ยูเนียนมอล
ก็มีค่ะ
อร่อยกว่า
อร่อยกว่าค่ะ
นัวกว่าเนาะ
นัวกว่าอันนี้แบบ นัวจืดไปนิดนึง
มันจืดไปอ่ะ
มันจืดไม่นัว
ที่ไทยหวานกว่านะที่ยูเนียนมอลล์
แล้วมันดังเหรอหมายถึงว่าอันเนี้ย
feeling อ่ะแค่ feeling รสชาติเหมือนขนมถัง
เอาอีกแล้วเดินมาได้แป๊บเดียวฝนตกแล้วค่ะ
อีกแล้วนะคะทุกคน
อีกแล้ว
แล้ววันนี้คิดว่าอากาศมันจะดีกว่าเมื่อวานก็คือไม่พบตัวฝน
เราทิ้งเสื้อกันฝนทิ้งหมดแล้ว
ใดๆแรงมากค่ะ
ไอ้อีนี่ข้ามเลยเหรอ ไม่รอไฟเขียวเหรอ
ไหน
คนเก๋ป่ะ นั่นไง นั่นเขาไปเลยนะ ไปปะ ไปดิ
ไม่ช้า
ไปเถอะ
ขี้เกียจรอละ
ตัวจี๊ดค่ะ ถึงหลงฟงแล้วนะคะ ขออนุญาตไป Shopping ก่อนนะคะทุกคน เขาบอกว่าที่เนี่ยราคาถูกแต่ว่าไม่รู้จริงหรือปลอมเดี๋ยวก็ใช้ไปเถอะ บางคนก็บอกว่าปลอมบางคนก็บอกว่าจริง
ไม่รู้แท้ไหมเนาะ
ขอตัวเข้าไป Shopping ก่อนค่ะ ดูดิ ทุกคนค่ะ เราซื้อกันแบบไม่เยอะนะคะ ซื้อกันแบบนิดหน่อย แต่ของก็ถูกแหละเนาะเธอเนาะ
ใช่
แต่ก็มีบางตัวที่ยังแพงอยู่
ใช่
บางตัวก็ถูกอยู่ เราซื้อไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีทริปไปญี่ปุ่นกันนะคะ
รอดูนะคะ
<laughs> รอชมค่ะ
ทีเดียวกดดันนะคะตอนนี้
อันนี้เราจุ่มนะคะ ซึ่งพี่ซีอยากได้ตัวนี้แต่ตัวอื่นไม่อยากได้เลย
อยากได้ชิป
ก็เลยเอาเป็นตัวนี้ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ
ตัวแรกจุ่มแรกในชีวิต
ใช่ อันนี้ก็น่ารัก
เจ้าพี่อยากได้ลูซิเฟอร์อ่ะ พี่เกลียดมันอ่ะแต่พี่รักมันนะ
ทอยก็น่ารักอะ
หน่อยสองหน่อย
Shopping day ค่ะ American Eagle รู้ปะ
เข้าปะ
ไปดิ
มันดูแบบ
ดูเป็นเราเนาะ แต่เราไม่มีเงินซื้อนะ <laughs> ไปกันค่ะ คุณชมเขาก็ช็อปเก่งนะ มีหมื่นหมดหมื่น มีล้านหมดล้านนะคะ ขึ้นรถไฟฟ้าแล้วนะคะ MTR แล้วนะ
สภาพแต่ละคน
เราอยู่ที่เซ็นทรัลแล้วเราจะกลับไปที่จิมซาจุยนะคะ เดินไกลมาก เหนื่อยมากๆ เจอกันที่จิมซาจุยนะคะ ช่วงเย็นคนเยอะมาก คนน่าจะเลิกงานค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกแต่เราก็ยังได้Bakehouse ด้วยนะคะ เจ้าดังนะวันนี้กินทาร์ตไข่ประมาณ 8 ชิ้นแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมากินตัวของ Bakehouse กันนะคะ ว่าอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ตอนนี้กำลังทยอยเก็บของค่ะ อ้าวเจนี่ จีซัว
จีซูกับเจนนี่
เออ flower ปะตื้อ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 ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็แพ็คของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังรอแท็กซี่เพื่อที่จะไป airport นะคะ วันสุดท้ายแล้วฝนตกส่งท้ายกลับเลยอ่ะ It's raining day นะ เจอกันนะคะที่ airport นะคะ ฮ่องกงทริปนี้เหนื่อยมากค่ะ ทุกคนค่ะ ขากลับก็คือน่ากลัวมาก เราจะโดนเขาด่าหัวไหมเนี่ยกระเป๋าอ่ะ เยอะมาก ของพี่จอยก็3ใบแล้วนะคะ
สี่
สี่
ไปก่อนแล้วคันหนึ่ง
ของพี่จอยก็คือคันหนึ่งแล้วค่ะ กลัวกระเป๋าไหลจังเลยอ่ะ ฮ่องกงรถติดมาก
พี่อะ
ถึง Bus Express แล้วค่ะ Kowloon Station นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งเป็น ไม่รู้อะนั่งเป็น subway ไปที่ airport นะคะ
Airport Express
Airport Express เจอกันที่ airport ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยอะของเยอะมาก
มีเงินก็จ่าย
ไปด้วยไปด้วย กลับกันแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะฮ่องกง เจอกันที่สนามบินนะคะทุกคน เอาไว้เดี๋ยวพวกเรากลับมาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลยเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานที่นู่นนะคะ ไปนั่งนู่นกันเนาะก่อสร้างเยอะมาก ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Airport ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินทางมาสะดวกมากเนาะ เป็น Airport Express นะคะ ประมาณ 500 บาท 105 ฮ่องกงนะคะ
แต่เราจะทานข้าวกันแล้วก็ไปเช็คอิน
ใช
เพราะตอนนี้มันยังไม่เปิดให้เช็คอินนะคะ
่ เนาะเสียใจมากวันสุดท้ายเนี่ย ตอนเช้าตื่นมาอากาศค่อนข้างที่จะดีเลยนะ
อืม
It's such a nice weather เลยนะ แต่ว่า in the evening อะ raining ค่ะทุกคน ส่งท้ายพวกเราด้วยแบบฝนๆเนาะเปียกปอนฉ่ำไปทั้งกายเลยค่ะ
Yes อืม ก็
เจอกันที่ร้านอาหารค่ะ ก่อนกลับนะคะ ทุกคนก็คือกินกันง่ายๆหมดเลยนะคะ
เนาะ
ในที่จะ
นี่คือมื้อที่อยากกินที่สุดเลย
เอาเมื่อกี้ปิดบล็อกแล้วไม่ใช่เหรอเปิดใหม่
ยังเปิดใหม่
เปิดใหม่ ปิดแล้วก็เปิดใหม่ค่ะ
แล้วแต่เจ้าของช่องเนาะอันนี้เนาะ
อร่อยมาก
ผู้บริ
ทุกคนค่ะ ก็สิ้นสุดแล้วนะคะสำหรับทริปฮ่องกง
อือหือ
ของพวกเราเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเดือนหน้ามาอีก
ใช่
นะคะ
หลักๆเลยนะคะทริปนี้ก็คือเราตั้งใจที่จะมา
มู
มูไหว้พระขอพร่นะคะ
ใช ถูกต้อง
ถามว่าเราไปได้เยอะไหมก็ไม่เยอะเนาะน้อยสิ่งมากนะคะ
ใช่
แต่ว่าที่เรา list ไว้ก็คือได้ทำตามแล้วล่ะคือเราได้ไปไหว้พระขอพร
อือหือ
นะคะ
จริงๆทริปนี้หลักๆก็แค่นี้แหละเนาะอืม
แค่นี้ ไอ้ส่วนที่ไปตรงนั้นไปตรงนี้ทานนั้นทานตรงนี้ก็คือแบบ option เสริมนะคะ
ใช่
เราได้ bake เนี่ยแหละ Bakehouse อ่ะ
ไปหาวอ่ะ ชิมก่อนกลับมันไม่ยมไปหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะขอลา จริงซื้อมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วอ่ะเดี๋ยวจะขอลากันแล้วนะคะ
อืม
ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่ดูจบก็ขอให้รวยๆปังๆไปกับพวกเรานะคะ ที่พวกเราไปมูมาก็ขอให้ทุกคนนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงถูกหวยทุกงวดนะคะ บนล่างนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
เลดี้24ค่ะ
อร่อยมาก